สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าสายๆหลังจากไปส่งนักเรียนมาแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องต้า นึกขยันค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาเปลี่ยนกระถาง ต้นบัว บัวอะไรเขาเรียกไอ้ไม่ใช่ <laughs> บัวอะไรเพื่อนๆเนี่ย ต้นดอก ต้นปทุมมาเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่น้องต้าซื้อมาได้ปีนึงแล้วค่ะทีนี้เขาออกนอเขาเลยออกดอกเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ ดูกระถางแม่น้องต้า มันกระถางน้อยพี่น้อง เขาออกมาแล้วเขามาเบียดนอเขามาเบียดเนี่ยคางนี่ค่ะ แต่แม่น้องต้าสิผ้าใหญ่กระป๋องนะคะใหญ่กระถาง ขนาดกระถางน้อยแม่น้องตายังมีเอาต้นหอมใส่แซมไปพี่น้อง ไปค่ะเอาลงไปเปลี่ยนกระถางกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขยายออกไว้ชมนะคะ สวยๆของต้น ดอก ปทุมมานะคะ ดอกปทุมมาสวยๆ เช้าเช้าอากาศเริ่มจะเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆฝนคงจะหยุดหมดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็หอมๆคือเก่าแล้วพี่น้องเนี่ย สวยๆเขารับแดดค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวนชม ต้อง โดนอันนี้น้อยเดียวหอมหอมพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ สะระแหน่ค่ะสะระแหน่ต้นนี่หอมหอมค่ะ มืดป่ะพี่น้อง สวยบ่ค่ะ สวยบ่ งามๆไปค่ะ ไปเปลี่ยนกระถาง สวัสดีเพื่อนๆยามเช้าพี่น้อง สวยๆ สดชื่นกับดอกไม้หลอกไหลเนาะค่ะน้ำบานน้ำช่อง หลังจากไปส่งนักเรียนมาแล้วเนาะค่ะ นี่ก็อยู่ปลายบักม่วงเพื่อนพี่น้อง ชัดปะค่ะ กล้วยไม้แม่น้องตาปลูกไว้ นี่ก็คือกระถางที่แม่น้องตาเตรียมไว้เนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระถาง ที่จะเปลี่ยน ต้นดอกปทุมมาต้นปทุมมาเนาะค่ะ ดอกเขาแก่แล้วล่ะ เดี๋ยวแม่น้องตาสิเปลี่ยนกระถางก่อนค่ะ เขาแน่นเนาะค่ะในกระถางเขาแม่น้องตาเตรียม เปลือกมะพร้าวไว้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่เปลือกมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวที่แม่น้องตาสับค่ะเตรียมไว้แล้ว เราก็จะมีดิน นี่คือดินขุยมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาถุงละ15 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่น้องตาเตรียม นะ ขยายกระถางให้เขาออกหน่อเยอะๆนะเพื่อนๆ ดอกเขาก็จะได้สวยๆค่ะ หลังจากไปส่งนักเรียนมาแล้วเนาะคะเพื่อนๆ จากขึ้นบ้านยังไม่ทันได้กลับเลยนะคะมีกาแฟซื้อมาจากโรงเรียน เตรียมดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ลงแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำยังไงดี เดี๋ยวเรามาเอาต้นหอมออกก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นหอมที่ปลูกแซมไว้ แม่ต้ากินไม่ทันแล้วเขาออกนอเพื่อนๆแม่น้องตาก็เลยมา เอามาฝังไว้นะคะ หอมหัวสวยๆค่ะเพื่อนๆ เตรียมกระถางอีกที่ เราย้ายเขาออกก่อนเขากำลังจะสวยเลย กำลังปลูก นะคะรากเขายังอยู่สวยๆเลย ตรงนี้เราจะทำยังไงดีเพื่อนๆถอนเลยเหรอคะ ดูดิ เขาเข้าไปข้างใน อึ๊บ จัดการดึงเลยนี่ อู้ นี่คืออะไรเขา หัวอะไรเพื่อนๆโอ้แม่น้องตาเพิ่งจะเห็นหัวของเขาเนาะค่ะ รากและหัวของเขา ประมาณนี้ค่ะ วางก่อน หลังจากแม่น้องต้าจะเอาดินเขาลงด้วยนะคะเพื่อนๆดินเก่าของเขาค่ะ ดินตั้งแต่ที่ซื้อมาค่ะนะคะ เขายังอยู่ เขายังมีหัวอยู่เลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย หัวยังเยอะหัวยังเยอะ ดูดิ ดูดิหัวเก่าเขา นี่มีหน่อไหมเนี่ย ดูเพื่อนๆหัวเก่าเขาเพื่อนๆน่ารักมากเลย กระตุ้มกระติ้ม เทเลยนะคะ เทเลย นี่คือดินเก่าของเขาดูกระถางโบ กระถางโบเบไปปลูกหอมต่อไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่กระถางนี่แม่น้องตาจะปลูกหอมนะคะ เอานี้ไว้ก่อนเปลือกมะพร้าว จะได้ใส่ดินเข้าไปอีกหน่อยนึง นะคะ ปลูกหอม ตรงนี้ก็จะปลูก จัดการเอาลงเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ได้เลย หักออกไปหน่อนะ สงสัยแม่น้องตาต้องเอาดินออกอีกก้อนพี่น้องกว้าน สูงไปค่ะ เหมือนจะสูงไปนะ ทำไงดีคะ ต้องให้ลึกกว่าเดิม นะเพื่อนๆ ได้ นี่แน่ วายวายล้มแล้ว เสียงเรือพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็กดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เขาจะได้ยึด ไม่ล้มค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ดินเข้าไปอีกหน่อย นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะใส่ดินเข้าไปนะคะคันนี้ หลังจากที่เราโอ้ยดินหก นี่ก็คือดินขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ มือก็จะเลอะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นดินนะ ยัดอีกก่อน ดูไม่ค่อยจะสวย กดดินให้แน่นเลยนะคะ ดินขุยมะพร้าวนี่เขาจะ ละลายเร็วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านอยู่บ้านว่างๆทำได้นะคะเพื่อนๆ ช่วยบำบัดได้ค่ะ บำบัดจิตใจ ให้เราเครียด ให้เราเพลินๆไปกับการทำงานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เพื่อนๆ สวยงามค่ะ อึ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่หลังจากเราปลูก ประทุมมาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็มาลงต้นหอมค่ะกระถางนี้ แม่ตาก็เตรียมดินเสร็จแล้วคัดไว้แป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะมาลงต้นหอมเรานี่ค่ะเพื่อนๆ ลงเลย เราจะได้ขยายรากจะดีนะคะเพื่อนๆ จะได้หัวโตๆ เราก็จะมีหอมไว้กินนะคะเพื่อนๆ เวลาขัดสน เวลาเราไม่ได้ไป ตลาดนัดหรือไปนี่ค่ะคุยมะพร้าว เราก็จะมีต้นหอมไว้ใส่ ไข่เจียว ใส่ข้าวผัดได้ค่ะเพื่อนๆ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆกำลังงาม เดี๋ยวก็จะมาแซมนี่อีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระถางต้นหอมหนึ่งกระถางแล้วก็ ปทุมมาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องต้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชม นะคะ ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้แม่น้องต้าค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราก็จะมีอีกสองต้นตรงนี้นะคะ เนี่ย ที่แม่น้องต้าจะเอาลงค่ะนี่ปลูกพร้อมกันค่ะเพื่อนๆใบยาวเลยค่ะ นี่ข้างๆต้นกุ้ยช่ายนะคะ เนี่ยกระถางเดียวกันเลยค่ะ นี่ก็หอม นี่ก็หอม ข้างหลังนี่ถัดไปนี่ก็กุ้ยช่ายนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ งามงาม ไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ